โอเคหนึ่งสอง
ดาว
ดี ฟันหลบ
ดาว
หลบตัวช้าง
ลบตูดไม่ดมตด
โอเคจับมือครับให้โดนครับมองกล้องครับหนึ่งสองสามดีหนึ่งสองสาม
ดาวโตดครับ
ควานเอามือลูบหัวช้างตัวเองครับ โยกข้อเข้าไปครับ ทั้งสองทั้งสองสาม
โอ้โอ้
ครับอย่าตกใจนะครับหนึ่งสองสาม เออ
โอ้ยดาวเอ้ย
ขอซูมนิด
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสน ใครเห็นต่างชื่นใจ
ก้นระวังกับพื้น
โทษนะพี่หนูขอไปข้างหลัง ยอดเลยพี่แก๊ก เอาความไม่เอากันแล้วพี่จะมาช่วยได้ โอ้เงา
นี่นะฮะวันนี้เราอยู่กับช่างป่านนะคะช่างป่าน คนเก่งของเรา
หลงเอ้ยออกมาลูก
หลงออกมาหลง
โอ้ย
เองไม่ใช่ช้างออกมาก่อน
เอาดีเด้อให้ให้โย
อ้นพี่บอกอยู่ตรงนี้มั้ง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ร่น พี่มาทางนี้ก็ได้พี่ไลฟ์พี่ไลฟ์สดมาทางนี้ดีกว่าค่ะ
วางกับพื้น
ไม่รู้เรียกชื่อเรียกเรียกเหมือนกันหมด
พี่ ขยับมานิดหนึ่งให้โดนเจ้าบ่าวด้วย
โดนแล้ว เป็นเงาตรงช้างไหมตัวเจ้าสาวไม่งั้นถ้าจะเปลี่ยน
หลงออกมาก่อนนี่ชื่ออะไรนี่
เจ้าสาวขยับขวา
ตัดตัดออกมาตัด
ตัดออกมา
เนาะ
ออกมานี่นิ้วนี่มันนิ้วอยู่กับไอ้หลงนี่
หนึ่งสองสาม
แป๊บหนึ่ง
หนึ่งสองสาม เอาแอล
เอาอีกไหม
อี ดี
คนนี้ชื่อแซมบอกพี่
เอาอีดีถอยหลังโอเค
แซมสั้น
โทษโทษโทษ
วงมันไม่กว้าง มันกวนเข้ามาในกล้องด้วย
ทำไมเขาต้องเอาสีเงินเงินรัดงาพี่
โทษเดี๋ยว อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
พี่หลงค่ะ
พี่หลง
โอเคพี่หมูเดินหน้าสองเก้าครับ
อ๋อ
อ่าแต่ว่าไปเรียกเจ้าบ่าวพี่หลง
มาหาผมสองเก้าหนึ่งครับ
หลงอยู่นี้
โอเคครับ
ฮัลโหล
จะบอกแกชื่ออะไรนะลืมชื่อแก
พี่หมูขยับออกมา
เดี๋ยวจะรู้เหมือนกัน
ใช่
มีแต่
แกชื่อนิวุฒ
หนึ่งสอง
ด็อกเตอร์นิวุฒ
เจ้าสาวมองไปทางซ้าย
อ่า
เชิดไว้กลับมาหน่อยนึงสายตา
อะหนู
เหลาโอ้ย
โอเคหนึ่งสองสาม
โน
ขอนิดนึง
ม่วนได้ใจอีหลีสามตาหายนี่
ช้างได้คนละตัวก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวเราอยู่ตรงกองนี้แหละครับ
เออถ้าเขาพ่นดินเนาะจะเฟี้ยวน่าดู ชุ่มมาก
ช่างวิทย์กระชุ่มค่ะตอนนี้
อันนั้นคือแบบบิดไปแล้วรอบ
ได้เลย
เธอถอดรองเท้าเลย
หนึ่ง
เตะออกมาเลยเตะออกมาเลย
ตัวนี้ชื่ออะไรครับคุณพี่
น่าจะไปเก็บพี่วิทย์เตะไปนู่นเลยนะ
จะสั้นหันหัวเลยถูกเข้าต่อย หันหัว
เก็บรองเท้าก่อน
เจ้าบ่าวเจ้าสาวไปไปดันเจ้าสาวขึ้นด้วยหน่อยช่วยเจ้าสาวหน่อย
นี่ไอริโอกับพี่วิทย์ต้องช่วยเออทุกคนถือของ
อืม
เออพี่วิทย์ไปแล้วโอเค
เป็นการถ่ายภาพ
ปั่นถ้าไม่ได้ใช้ควันฝากปิดปิดแก๊สให้หน่อย
ครั้งแรกของน้องดาวนะตอนกลางคืน
มาทางหน้าครับขยับมาทางหน้าเด้อ เพราะว่าตรงหลังนี่มัน
ไว้ตรงนั้นแหละพี่ไว้ตรงนั้นแหละพี่ไม่ต้องเอามาเดี๋ยวมันก็พ่นให้มันพ่นออกจะได้เย็น
สบายสบายโยนไปด้านหลังนะครับตรงที่พาดไหล ขอบคุณครับ
ใครอยากวิ่งไปเอาบันไดพี่หลังรถบ้าง
เอาบันไดทำอะไร
ถ่ายมุมสูง
เออเดี๋ยวข้าไปเองเดี๋ยวข้าไปเองอย่าใช้น้องเลย
โอเคงั้นตั้งขาตั้งเลย
ลี่ไอลี่มาถือให้พี่ตรงนี้เดี๋ยวพี่ไปเอาบันไดพี่ปั่น
มาสิเอามาให้พี่เดี๋ยวข้าจะตั้งนี่เลย มันไม่มีผล
นั่งไงไม่ต้องสวยแล้ว
ไม่ต้องรีบมากเค้กเดี๋ยวค่อยๆไปแสงยังได้อยู่รอสีชมพู
โอ้ย
เจ้าบ่าวขึ้นพ่อเสกเจ้าสาวขึ้นพี่ขวัญนะคะพ่อลูกพ่อลูก
หล่อมาก
หล่อมาก
พี่บ่าวมองมาที่กล้องผมครับ
ควานช้างยิ้มหน่อยค่ะอย่าหน้าบูด
โอ้ท่านในกล้องไลฟ์สดสวยกว่ากล้องใหญ่ทำไงเนาะเนี่ย
ดูไอโฟน
เก็บเลยนะนี่
ทำงานทั้งวันเลย
ตกงานเลยนะครับผมนี่
ทำงานทั้งวันเลยพันห้า ไปมาเป็นมา
คุยกันกับควานช้างนะครับ
หยอกอะไรกัน
คนบ้า
ติดใจอ๋อพิเศษขยับพิเศษอยู่ในกล้องครับ
อยู่กับเจ้าบ่าว
พิเศษไปอยู่ที่ตัวน้อย
เลิศปานเห็นคนใส่เสื้อขาวไหมนั่น
ไม่เห็นครับ ขยับอีกครับ
ข้างหน้าไปไหนรับบัตร
โอเค ต้นมองยกแล้วนะ เดี๋ยวยกแล้วนะ
พี่เสกอย่าเพิ่งถอยการ
ได้ครับได้แล้วหนึ่ง สองสาม อืม
เลิศ
พลังมากเลยนะผม
ดาวมงคลเลิศมากรู้ว่าฉันจะจับพลาดไม่ยกขึ้นเลย
หนึ่งสอง อ่า
<laughs> มืออาชีพ
งาอันใหญ่ฮะ
มืออาชีพสุด
งาอันใหญ่ของ
ได้ซีนได้ซีน
ไม่ใช่กลัวกลัวงาพ่อเสกบังหมดไง
ขา อ่า ของ้าวแบบพิงไหลครับ
กลัวไม่ได้ออกกล้องไง
อ่าใช่พี่หมูพี่หมู งั้นก็ตั้งแบบพระอินทร์ตั้งแบบพระอินทร์ตรงหัวช้าง
มีคนดูกี่พันคนครับโอ้คนดูเยอะมาก
ตั้งบนหัวช้าง
อันนี้ในใน YouTube หรือว่าเนี่ย
นู่นนู่นดูอยู่
ยูยู
ต่อต่อ
อ่า
ยู
อ๋อใน YouTube
ป๋าครับ
น้องดาวรู้งานมากใช่คร
ป๋าขยับเข้าขานิดนึงครับขาหัลอดเกินครับเดี๋ยวมันจะติดกล้อง
บ ตูลูเก่งจริง ๆ ออกงานได้แล้วใช่แล้วตูลูเก่งมากสวยด้วย
บังรัศมีพี่หมูครับโอเค
ใช่นิ่งแล้วค่ะเริ่ม
หนึ่งสองสาม
หล่อมากตูลูหล่อมาก
นิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้ว
หนึ่งสองสามโคเท่เลย มา
พ่อเสกอย่าเฝ้า
ต้นยกสูงขึ้นสุดแขน
อ่าโปรเสก
<laughs> พ่อ
หนึ่ง
ให้น้องดาวออก
เสก
สองสาม
ด้วยค่ะเออวันนี้เห็นเห็นหน้าทุกเชือกเลยนี่เอ้ย
ดี
เห็นหมดเล
ดาวดาว
ย
ภาพนี้สวยมากเลยนะ
ปันโป๊สเอาขาเข้าไปข้างในขาช้างหน่อย ดี
ของพี่สวยมากเลยนะกล้องสี
สวย
อืม
หนึ่งสอง
สวยมาก
นี่นะ
สาม
ใช่ใช่
กดถ่ายรูปให้หน่อย
อ่าทีนี้สูงสูงสูง
ทางนี้นี่นี่ตรงนี้มุมนี้ อ๋อ
หนึ่งสองสาม
อีกอีกอีก
ดี
โอเค
พี่วันนี้
ดี โยโยสวย
เออ สวย
ดี
เอามือมานี่เนาะ
ทีนี้ ตัวที่ควานนั่ง
โอเค พอ
มันเขานั่งได้ไหมครับ
มีที่ขาย
ที่ควานเป็นคนขี่ตอนนี้
เงินเต็มบ่
ผมอยากให้สองสองตัวเนี้ยยืน
มันเยอะไม่รู้ถ่ายอะไรไว้สุดท้ายก็ไม่ได้ลง
ตัวอื่นนั่ง
<laughs> ถ่ายไม่เยอะเลย
ไม่ได้ ตัวนี้ได้บอก
บ่าวสาวไม่ถ่ายกับตูบ้างเหรอจ้าตู
ใช่ใช่
พลายดาว
ตัวตัว
อ่
มงคลช้า
นั้นไหวไหมครับ
า
งดาวมงคล
ไปเรื่อยๆค่ะ
น่าตัวนี้เหมือนกัน
ดวงเดือนแฟมิ
ถ่ายหลายช็อ
ไม่นั่งครับ
ลี่
ตนะคะ
ตัวที่ ตัวที่บ่าวสาวอยู่ยืน อันนี้ส่งให้บ่าวสาวเด่นครับ
นายดาวกว่าใครเลยใช่ค่ะ
ด็อกเตอร์หล่อมาก ประทับใจ
โอ้ผ่าหลุดซะเนาะ <laughs>
เอ้าพ่อใหญ่นี่ซิกแพคเลิศแท้ พ่อใหญ่ดาวมงคลไหม
อ่า พี่เสกต้องเข้าตัวน้อยแล้ว
อุ้ยกระนุย
หืม จะหนูอยากมาอยู่
เหลาออกมาตัด ตัด
ป๋าป๋าเอาตัวน้อยมาตรงนี้ครับ
อืม น้องดาวมานอนข้างหน้า
จับตัวควานโป๊แล้ว
คนนี้ควานช้างคนนี้มันดูเป็นวัยรุ่นอยู่นะเหมือนไอโฟเลย
ไหน
โอ้เก่งเลย
เนี่ย
ใคร
นี่คนนี้
เจอ
ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน หมอ
ต้องอยาก
น้องยาย
เอเฟนไทยแลนด์
อ๋อนี่ไงตูลูใช่ไหม
โอ้โหบังกันเลย
นู่นตูรูสุดท้ายทางนู้น
อันนี้ใครอ่ะ
พี่แซม
อ๋อพี่แซม
โอเคหนึ่งสอง
อุ้ยตด
ดาว
ดี ฟันหลบ
ดาว
ตูดหลบตูดช้าง
ลบตูดไม่ดมตด
โอเคจับมือครับให้โดนครับ
ดาวนี่เหมือนพี่ตูเลยดาว
มองกล้องครับหนึ่งสองสามดีหนึ่งสองสามควานเอามือลูบหัวช้างตัวเองครับ
ดาวตดนะฮะ
ยกล่อเข้าไปครับ ทั้งสองทั้งสองควานเลยครับใช่ครับให้เขารักกันสองคนเราอย่าสนใจหนึ่งสองสาม บ่าวสาวจับมือกันครับหนึ่งสองสามดีครับอารมณ์สำคัญครับยิ้มให้กันครับหนึ่งสองสามดีสวยใช้ได้ โอเค ทีนี้ คิดขึ้นมาครับ สองตัวเดินขึ้นครับ
โอ้ยผ่าไปตะลุด
ควานเสกเดินขึ้นหันหน้าตรงมา
เนาะ
คนบ่เคยนุ่งเนาะ
โปโจโกน้องดาวมาด้วยกันกี่ตัวคะวันนี้เห็นสามตัวนะคะ
เออโอเคระยะนี้ได้ นี่ โอ้มาสบายแล้ว
นี่นะโปโจโกบ้านเราไม่มาถ้ามาว้าวุ่นเลย
เดินขึ้นมาครับบ่าวสาว อยู่ตรงกลางถอยลงตัวน้อยถอยลง
ไม่ต้องทำอะไรเลยต้องได้ส่งโปโจโกกลับบ้าน
ถอยหน่อยครับ
ดาวห้ามกดเลย
ควานโพส
น้องดาวถอยหน่อยลูก
เปลี่ยนมาอยู่มุมข้างฝาฝาใหญ่พ่อใหญ่
โอ้ยเขาบ่ทันได้ทายดอกลูกอย่าพาโยก
แล้วก็
วิ่ง
หลาย
ตีเดินขึ้นมา
ก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ
หันควานโพสหันควานขวัญเมืองเข้านี่
ที่ไหนคะ
วิชีเวดดิ้งค่ะวิชีเวดดิ้งค่ะ
ดีดีเป็นแผนเราจะไปรบจะไปรบอันนี้จะไปรบแล้วโอเค
พร้อมให้การบริการนะคะ
มาแล้ว ระเบิดอยู่ด้านหลังนะมีไฟลุกเลยข้างหลัง
วี ไอ ซีเอชวาย แล้วก็เวดดิ้งนะคะ
โอเค โอเค
ไอ ดี ไลน์นะคะพิมพ์แอดนะคะแอดวิชีเวดดิ้งค่ะ
ห้ามยิ้มทุกคนห้ามยิ้มยกเว้นบ่าวสาวเครียดได้เออโอเคห
วีไอ ซี เอชวาย ดับเบิลยู อี ดีดี
นึ่งสองสาม
ไอเอ็นจีค่ะ
พ่อใหญ่
เป็นเราจำไม่ได้นะ
พ่อใหญ่เข้า เข้าเท้าซ้ายของ ของควานครับได้เอาควานด้วยเห็นควานด้วย
ค่ะฟังมาหลายรอบยังจำไม่ได้เลย
ผู้ดูแลเหยียบ
เก่งมากจากทุกเชือกค่ะ
จับงา
เสร็จยังย่างหมู
เออโอ้เขารักกันเนาะสองตัวนี้นี่
เอาหมูว่าเสร็จยัง
ป๋า ป๋าหันเข้าอยู่ใกล้งาเลยครับอันนี้จะติดฝา
ยังไม่เสร็จเลยหมู ว่าก่อนหมู
ใครอายุเยอะน้อยน้อยสุดที่
ด้วยในเฟรมภาพนี้โอเค
น้อยสุดน้องดาว
น่าจะโพปะ
ดีมาก
ไม่ไม่ควานช้าง
ควานช้างเหรอ
หนึ่งสองสาม
น่าจะโค้ดโค้ดโค้ดน้อยสุด
โพสละมั้ง
อืม
โพสถึงสามสิบยังไม่ถึงแล้วมั้งนะ
ยังยัง
หนึ่งสองสาม
น่ายังเด็ก
อืม
อันนี้ถึงสามสิบยังคนนี้
ใช่เสือนะ
ใช่
ดูกันหน่อย
ยังสูสี
สวยนะ หนึ่งสองสาม
ก็ยังยังไม่ถึงหรอก
มา
จะยึด ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบเก้าถึงได้ ประมาณนี้แหละ
มันเท่มากแล้วอ่ะเหลือยืนบนหลังช้างอย่างเดียวแค่นั้นแหละ
ปู่แกอายุเท่าไหร่แล้วนะ
สี่สิบสาม
ปู่เท่เนาะ
ใช่ครับผมว่ายากแน่นอน
ดูหนวดเหนือแกนะ
อืม
เท้าคางบนช้างครับเจ้าสาว
มันเป็นบุคลิกของควานช้างเลยอะ
เท้าคางครับ
แต่คนที่ไม่อยู่
เจ้าสาวเท้าคางบนช้างครับ
ทำไม
ใช่ ผมทำได้ครับคุณก็ทำได้ไม่ไหวใช่ไหมก็ว่าล่ะ
คนเท่ของเราไม่อยู่แล้วไง
มันอย่างนี้ครับ อ๋อใช่ถูกต้องครับแค่นั้นครับมันจะปีนใช่ถูกต้องอ่าใช่ถูกต้องโอเค
เป็นหนุ่มแล้วน้ำตาจะไหลอีกแล้ว
ได้ครับ ดีหนึ่งสองสามอะไรที่บอกว่าไม่คือทำได้ถูกต้องครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
เป็นควานเหมือนกันใช่ไหมครับ
ดี ดีเอา เจ้าสาว
เป็นความทั้งหนึ่งสองสามสี่เครื่องนี้
ยกสูงเด้อ ทุกตัว
โอ
เจ้าสาวทำมือแตะแตะศีรษะเขาครับเหมือนรูป
้ คุณพ่อพี่เหรอ
รูปหน้าผากอ่าเจ้าบ่าวเช่นกันครับมันเป็นท่าสูงครับใช่หนึ่งสอง
สามีอ๋อ
โอ้โอ้
สาม ครับอย่าตกใจนะครับหนึ่งสองสาม
ก่อนเนาะ
เออ
ฮึบก่อนฮึบก่อน
โอ้ยดาวเอ้ย
โอเค ขอซูมนิดนึงนะ
ดราม่านะคะ
อืม
เอา action ไว้ดาว action ไว้เออ
โอเค
เออ
นี่นี่ครึ่งตัวครึ่งหัวครับ
พี่ขาถอยค่ะ
ถ้าถ่ายหนังยิ่งกว่านี้
อ่าไลฟ์สดถอยหน่อยนะครับ
เดี๋ยวนะคะ
มองที่ไฟแฟลช
อ๋อ
มองมองไฟแฟลชครับหนึ่งไฟแฟลชไฟแฟลช
ไฟแฟดนูนเด้อไฟวงกลมไฟฟักทอง
อ่าหนึ่งสองสาม โอเคต้องเสียงดังหน่อยไปไม่ได้ยิน
ไม่ได้ทะเลาะกันนะจ๊ะ
ครับผมอย่าตกใจนะ
อย่าตกใจนะจ๊ะกลัวไม่ได้ยินจ้า
อย่าตกใจนะ บ่าวสาวอยู่ตัวเดียวกันครับ ในนี้อาจจะตกได้
ต่อ
ต่อไปมันจะล้นหลั่นกันไปพอสวยนี่ละอย่างเงี้ยพอ
ต่อต่อในเพจก็ได้ฮะแอปฟ้า
พอ หยุดโอเค
แอปฟ้าวิชีเวดดิ้งนะครับเข้าไปส่องได้เลยฮะ
เดินต่อถอยหลังครับได้ไหม ถอยลูกถอยเดินเกินเดินเกิน
ทำไมนะสวยจังเลยพี่
อ้นกลิ้งได้นะหมุนตัวเอา
งานที่ไหนอ่ะ
โอเค
ที่ไหนสวยจัง
โอเคตัวนั้นหลุดเฟรมไปหน่อยเดินหน้ามาครับตัวสุดท้ายครับสุดขอบตัวลู ทีนี้พี่โฟส
เหมือนมาก
พี่โฟสก็โดนบังพี่เสกหันนิดนึง
สักเทียนะ
เออนั่นละนั่นละ
จับจังหวะ
อ่ะนั่นละ หนึ่งสองสามแสงสุดท้ายบอดี้สแลมเตรียมเปิด
ถึงแล้วใช่ค่ะติดตามต่อต่อช่างภาพอยู่คุณเอสมอเตอร์มัง
หนึ่งสองสาม โอ้โหพี่หมูโยกตัว
เฉียงตัวออกมาชะโงกโอ
อ๋อใช้ได้ใช้ได้พี่ แมงแมงหนึ่งหนึ่งสองสาม
โอ้อินเทอร์เน็ตเราใช้ไม่ได้
โอ้โหสวยจัด
พี่พี่คนนั้นน่ะที่อยู่ขวาที่โดนบังนิดหนึ่งโอเคได้ละ
โอเคหนึ่งสองสาม
เสือพี่เสือ
ใครว่างไปโกยใบไม้นั่นออกให้หน่อยครับตรงขาช้างอ่ะมันทำให้ช้างแย่ ขวาขวา
ขวาขวาเลี้ยวขวา
ตรงหน้าน้องดาว
อย่าวิ่งอย่าวิ่งเดี๋ยวช้างตื่นอย่าวิ่งเดินเอา
น้องก็ถือหลายมือด้วยสงสาร
ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ นี่กิ่งไม้เนี่ย
เออเออเหยียบ
เหยียบ
พี่ช่วย
หักเลย
โอ้แต่นี้ไม่มีผู้ชายด้วยสิวิดีโอมีแต่มึงเลยชีวิตแกก็ โอเคโอ้
มีแต่ลุงลุงเขาอยู่ทางโน้น
มา
เสือไปหาหมอ
พี่วิซี่ผู้บริหารนะคะให้พี่วิซี่วิ่งไม่ได้
ลูกตัวน้อย
พี่วิซี่ต้องถือไฟ
โอเค
ตัวน้อยลูก
ดาวเข้ามาลูก เออเลิศ
อย่าเอาให้ผมเป็นเงาในไฟนะ
ครับผม
สองสาม
เลิศ
หนึ่งสองสาม
ไม่เป็นเงาแล้วอ้นเหยียบเหยียบลมไปด้านซ้าย
พี่หมูโยกตัวเหมือนเมื่อกี้ครับใช่ครับผม ดีครับหนึ่งสองสาม
พี่ตู่ก็นิ่งมากนะ
โอเค
ติดตามผ่านเพจวิชีเวดดิ้งนะคะเดี๋ยวลงรูปสวยๆให้ชมค่ะ
ป๋าต้องไปอยู่ข้างในแล้วครับ ใช่ครับขอบคุณครับ เพราะว่า
กดติดตามไว้เลยนะคะวิชีเวดดิ้งค่ะ
โอเคโอเคมาต่อสุดท้ายพี่หมูโยกตัวฝั่งนี้ดูซิ
ถ้าลงถ้าลงตอตอถ่ายแนวตั้งจะสวยกว่าพี่
ดีมากดีสวยดี อ่ะทุกคนยิ้มนะครับยิ้มเหมือนคนตายสวยมากเอานี้เอาภาพหวานละคำหนึ่งสอง
แล้วใครตัดให้พี่ตัด
รอพิเศษแป๊บนึง ตรง เออหนึ่งสองสาม
เจ้าสาวโน้มมาข้างหน้าไงโน้มไปยัง
เออสูง ดีมองกล้อง
โอ้ยอ้วนเอ้ย
สาม
ดาวเอ้ย
ดีเจ้าบ่าวต่อ
ดาวเอ้ยดาว
ดีหนึ่งสองสาม
นอพี่แซมพี่แซมหายแล้ว
เจ้าสาวเท้าคางเอามือเท้าคางวันนี้ดี
พี่แซมให้พี่แซมออกกล้องด้วยพี่แซมหาย พี่แซมอยู่ข้างหลังแล้ว
ไอ้นุ่มเสียเบียดดิ
ผู้บ่าวเสก
ให้ลูกออกนะ
ค้างไว้โพสค้างไว้บ่าวสาวโพสค้างไว้
พันพกพันพก
ดาวไปแล้ว
พันพกเดินมานอน
ให้ให้พี่แซมขึ้นมาก่อน
พี่แซมขึ้นมาเร็ว
โอเคนั่งได้เลยนะ
ๆเอาขวัญเมืองลูกใจเย็น
แถวนี้แหละนั่งเลย
ขวัญเมืองเขาจะนั่งบอก
ตัวน้อยนั่งได้เลย
เออ
ตัวน้อยนอน
ตัวไหนน่าจะนอนเลยใช่ไหมคะ
นอนเลยลูก
ขวัญเมืองเก่งมาก
ตัวไหนพี่ปันเอาตัวไหน
ขวัญเมืองจะนอนแล้ว เอา
ขวัญเมืองเขาเก่งมาก ขวัญเมืองนอนลูก
น้องดาวกับซ้ำสร้างไงล่ะกว่าสินอนได้
พี่เสกเดินหน้าแทรกขึ้นมาช่องกลางขาเดินมาเลยครับอ่าใช่ขาแทรกเข้ามาได้เลย ตัวนั้นตัวนั้นเดินเข้ามา
ตูลูตูลูตูลู
โอเค แจมโอเคเลิศ
เอาพี่เสกหายไปนี่
ถอยนะครับผมจะลง
พี่เสกอยู่ฝั่งข้างตูลูพี่แซมอยู่ข้างตูลูก็ได้ครับ
น้องดาวนอนก่อนลูก พอคือบ่ลง
ถอยนะครับผม
ถอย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 พี่ถอย
โอเค
มองไม่เห็นไม่ใช่อะไร
ตัดออกมาอืม
โอเคมา โหลดตัด
โอ้ดาวควานเล็กไปรับมากับพ่อเสกใช่ค่ะ
ปั่นเอาต้นนั้นลงไหมปั่น
ภาพนี้จะรีทัชใส่ฉากหลังใหม่นะครับ
เอาแล้วพี่อีกตัวหนึ่งให้ต้องให้เขาโผล่มาฝั่งนั่นน่ะน่ะพี่
เอาเอาต้นนั้นลงได้ไหมพี่วิทย์
นั่นแหละเอาลงไหมเอาลงไหม
พี่
ถ้าใครทำได้
เดี๋ยวกูทำเอง
ระวังตกเออแต่กูทำเอง
เออโน้มโน้มลงก็ได้
เขามีมีด ครอบครัวเลยนะคะคุณตู
โน้มลง กิ่งเล็กด้วย
อ่ะสู้สู้
เหยียบ
แล้วลอดเขาไปยังไตง่าพอเสกนานา
หนึ่งสองสามอึ๊บ
สู้ๆ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วฟันรูปรอแทรกแทรกมามุมนี้ฟันรูปรอ
โคตรเออ
แล้วไปลอดท้องพอ
ฟันรูปรอ เอ้ยตัวเล็กยืนได้พี่มีปัญหา
เออตัวเล็กยืนได้
ดาวยืนดีกว่าดาว
ได้แล้วเดี๋ยวตัวช้างต้องหลบควานจะหลบแล้ว
อย่าบอกมาพออย่าบอกมาพี่แซมมานำนั่น
พี่พี่คนนั้น
วน เดินหน้า
เออ
ให้พี่แซมออกกล้องด้วย
โอเค
ไอ้น้องดาวออกไปทั้งคางเออพี่แซมมานำเออ
กำลังออก เดี๋ยวเรื่องกระจายเป็นวงกว้างแล้วพี่ปัน
น้องดาวเลิศ
ทำน้องดาวให้อยู่ใน
น้องให้น้องให้น้องดาวมานั่งข้างหน้าไหมล่ะตอนนั้นน่ะ
เพื่อนครับอยู่ในกลุ่ม
ไม่ไม่ได้แล้วได้แล้วนะ
นั่งข้าง
เออเออมาเกือบแล้ว
เนี่ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ผมจะสุดท้ายละ
เอาพี่ควานเลย
ผมจะหมดละ
พี่ของยกงาหรอ
ควาน ดู
เก่งชน
ยอดมากเลย
พี่ขวัญเก่งมาก
โอเค นี่ก็บ่าวโฟกัสที่กล้องไว้เลยนะครับพร้อมแล้วโอเค
บ่าวสาวพดค้างไว้เท้าค้างไว้เจ้าบ่าวก็กอดเจ้าสาวจากข้างหลังโน้มมาเลยกอดเลยกอดเต็มเอวเลยเอาหน้าซุกไหล่เลยใช่ถูกต้อง
หนึ่งสองสาม
ครับทำอะไรครับพี่ตู
พูดไปก็เหนื่อย
ขอเสียงหน่อยค่ะ
หนึ่งสองสาม
ใครร้องพี่แซมบอก
พี่ขวัญ
โอ้พี่ขวัญ
เดินหน้าครับขวาเสกเดินหน้า
เด็กเดินหน้าหน่อย
เอาพี่ตูลูเขานิ่งอยู่เด้อ
เพราะว่า
อืม พี่ตูถือว่าผ่านนะคะนี่
หนึ่งเก้า
พี่ตูลูนิ่งอยู่นะ
ขวาครับขวาขวา เออโอเคตอนนี้เอาเลยนะถ่ายแล้วพร้อม
เหมือนเดิม
หนึ่งสองสาม
เลิ
ดีเจ้าสาวเอามือซ้ายจับใต้คางเจ้าบ่าวค่ะเราใช
ศ เล่
ทั้งสองิมือเลย
ศ
หันไปจมูกหานิดนึงแก้เหนียงเดี๋ยวเหนียงออกดี
ดีเชิดหน้าขึ้น
หนึ่งสองสาม
เอาไปจมูกชนจมูกกัน
หนึ่งสองสาม
คนชื่อเลิศยังไม่เลิศเท่าเลยค่
หลับตา
หนึ่งสองสาม
ะ
หลับตาเลยดี
เออทำปากดีๆครับยิ้มสวยๆ
ทำ ยิ้มสวยๆทำไปดีเราสดชื่นดีเหงื่อช่างมันมองไม่เห็นถ่ายไม่ติดตรงนี้
อืม
ดาวน้องดาว
โอเค
น้องดาวบังพี่แซมแล้วลูก
น้องดาวตก ตกคลองแล้ว
น้องดาวทำจริงเก่งมาก
แซมหายเหมือนเดิม
ก็ลงเนินค่อยๆลง
แซมดำเลยปิดเลย
โอเค เดินเดินนะทุกคนหนึ่งสองสามมาสาวสาวยิ้มตรงกลางไว้หนึ่งสองสาม
โอ้สวยมากเลย
ดี ดี ดี
สาวๆก็มาถึงสุรินทร์ช้าก็เลยได้มาทันไม่งั้นได้มาช่วงกลางวันแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวถอดเลยไปในกระบะ
เออโอเคขาได้แล้ว
เขามาถึงบ่ายโมงแล้วแต่งหน้าทำผมกว่าจะเสร็จอีกนะฮะนี่ก็
ไม่ได้ไปถ่ายที่อื่นโทษด้วยพี่
บ่าวสาวคนคู่เดียวจับหัวช้างหนึ่งสอง
ไปสีขอ สีขอรภูมิด้วยค่ะ
เรียบร้อยครับ
ตอนแรกจะเอาช้างไปสีขอรภูมิแต่มันถอยรถ
เจ้าบ่าวโยกมือมาทางนี้ครับเจ้าสาว
พี่เอาของมาไว้ใกล้รถ
เจ้าสาวมองกล้องทางนี้ครับหนึ่ง
อืมเก็บมาแล้ว
เขาไม่เอาสัตว์เข้าไปในปราสาท
สองสาม ดีหนึ่งสองเจ้าสาวดีดีสวยหนึ่งสองสาม
ต้องต้องขออนุญาต
ไอ้พัด
เจ้าบ่าว
เออถ่ายด้วยกันถ่ายด้วยกัน
เดี๋ยวไว้รอบหน้า
เจ้าบ่าวก้มหัวมือมือขวา
แต่กว่าที่จะมีเจ้าบ่าวเจ้าสาวกล้าแบบ
ขวาขวาครับขอบคุณครับอ๋อหนึ่งสองสามงั้นเจ้าบ่าวกอดอกแจ็คกี้
อุ้มช้างเยอะขนาดนี้ก็แบบ หายากค่ะต้องคนที่เขารักช้างจริงๆ
ดีหนึ่งสอง
ใช่เชือกสองเชือกเขาก็นี่แล้ว
โทษด้วยพี่หนูขอผ่านหลังพี่เด้อ
เจ้าบ่าวมองมือ
นะแต่นี่คือเขาเขาเขารักช้างไง
ค่ะค่ะ
หนึ่งสอง
ท่าน
สาม
คนเบิ่ง แม่แม่เอ้ยสัญญาณบ่ดีก็อย่าว่ากันเด้อ
เอาตัวนี้
จะพาไห่เดลา
ผ่าน เขามองเห็นไหมครับ ถ้าถ้า
เขาสิไห่ไหม
ถ้าไม่ส่องไฟในที่มืดเขามองทางกลับบ้านเห็น
ฮึบก่อนฮึบฮึบก่อนค่ะ
โอเคแหวกทางให้ช้างออกไปครับเหลือตัวเดียวไว้
แหวกทางค่ะแหวกทางช้างออกค่ะ
อ๋อโอเค
ทางให้ช้าง
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆหิวแล้วตามันลาย ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจ